ถ่ายนะดูนะ เนี่ย ดูนะ แล้วแล้วเวลาเนี่ย เวลาขูดเนี่ย มันจะสั่นนะ ดูนะ อ่ะสาม เอ้ย คลิปนี้ได้ยอดวิวเยอะเนี่ย มุมนี้เลย มุมนี้คนชอบดู เอ้ย แล้วแสงอย่างนี้ด้วยอ่ะ โอ้แจ๋วเว้ย จะเศร้าไปทำไม แค่คนมันเบิดใจ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
มีคนใหม่เขากับมีได้คือกัน เออ แล้วหนูก็เอาไปลง TikTok ว่าเบื้องหลังการทำคลิปของเปรมชัย เออ หนูก็แค่นี้เดี๋ยวหนูก็ติดกระแสกับพี่เอง
เขาตอบมาไม่รู้ อยากเจอตัวจริงไม่ใช่
ก็ก็ใช่
ตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็ก็ใช่ก็อยากเจอ
เขาบอกวันนี้เล่นบอลเปล่าอ่ะ
เออใครเล่นล่ะ ก็พี่ไม่ได้เล่นบอลนะ ไอเปรมเขาจะไปเขาจะไปขี่รถเล่นโค้งวิมานนะ เอาไง เอ้ยแต่ว่าพี่ไม่ได้เตะบอลเขารู้ปะ
ปัญหาว่าผมอ่ะ
เออนั่นแหละ หนูก็บอกไว้ดิเตะไม่เตะก็แล้วแต่หนู
เอ้าเว้ยกวนตีนเขาทำไมอ่ะ
เอ้า พี่บอกไม่ได้บอกให้ตอบแบบนั้น
เอาล่ะ
พี่หมายถึงว่าหนูก็ตอบไปว่าหนูจะเตะหรือหนูไม่เตะอะหนูก็ตอบเขาไม่ใช่ว่าไม่โอ้ยพอ ดีนะไม่พิมพ์ จะพิมพ์อย่างนั้นจริงใช่ไหมเนี่ยตอนแรก
ก็กำลังจะพิมพ์แล้วเนี่ย
โอ้โห อ๋อเฮ้ยรีบไปไหนเนี่ย เวลาไม่อยากให้ถอยถอยจริงเลย เวลาอยากให้ถอยไม่ถอย อ่า
อันนี้ที่ขูดขูดเนี่ยมันคือหินดานหรือดินดานเนี่ย
หินดิ
ลานกรอบปะเนี่ย
ไม่กรอบเพราะถ้ากรอบมันก็ต้องแตกแหละ
ทำไมผมไม่เหยียบลงข้างล่างแล้วมันกรอบกรอบอ่ะน่ากินอ่ะ
เคี้ยวปะล่ะ
มันพอเหยียบมันกรอบกรอบกรอบอ่ะ
กวบกวบเลยเหรอ
น่ากินอ่ะแต่มันกินไม่ได้ดิ
เอ้ยกินได้
ใครเอาไปกินอ่ะ
เอาก็กลืนลงท้องได้นะ เอาไม่เชื่ออีก ก็หนูก็ลองกินดูเดี๋ยวมันกลืนลงท้องได้อะ
เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลอีก
เอออันนั้นไม่แน่ ต้องไปอ่ะ ใจ ไม่